สุภาษิตสำนวนไทย เงียบเหมือนเป่าสาก เงียบเหมือนป่าช้า ความหมายสำนวนนี้มักจะใช้พูดถึงบรรยากาศของสถานการณ์ หรือสถานที่ที่เงียบมาก เงียบเหมือนเป่าสาก สถานการณ์ที่ไม่มีใครพูดอะไรเลย เงียบสนิทไม่มีใครตอบกลับใดๆ มักใช้ในสถานการณ์ที่มีคนถามไป แต่ไม่มีใครคนใดตอบกลับมา ที่มาของสำนวนมาจากการเปรียบเปย การเป่าสากไปที่สากกระเบือ ซึ่งเป่าอย่างไรก็ไม่เกิดเสียง เช่นเดียวกันกับป่าช้าที่เงียบสนิทเพราะไม่มีใครเข้าไปเลย ต่างกันกับการเป่าปี่เป่าขลุ่ย ตัวอย่างเช่นในห้องเรียนเวลาครูถามอะไรยากๆ ในห้องเรียนมักจะเงียบเหมือนเป่าสาก เงียบเหมือนป่าช้า เพราะมันยากนักเรียนตอบไม่ได้ พากันเงียบหมด อย่างเช่นการไปอยู่ในป่าบางเวลาเงียบมาก เงียบสงัด เงียบเหมือนเป่าสาก โบราณว่าไว้แล้วความเงียบบางครั้งก็แสดงว่ามีอันตรายเข้ามาใกล้ตัว อย่างในป่าถ้าเงียบเหมือนป่าช้าแบบนี้ แสดงว่าอาจมีสัตว์ร้ายโดยเฉพาะสัตว์ป่าประเภทกินเนื้อกำลังเข้ามาใกล้ๆ สัตว์ต่างๆจึงพากันเงียบ หรือมีคนกำลังจับกลุ่มเม้ามอยกันอย่างมัน แต่พอเราเข้าไปใกล้เงียบกริบ ถามอะไรก็ไม่ตอบ เงียบเหมือนเป่าสาก นั่นละเขานินทาเราด่าเราอยู่ แต่ถ้าในสถานการณ์ที่เราอยู่คนเดียวเงียบๆในบ้าน เงียบกริบไม่มีเสียงอะไรเลย เงียบเหมือนป่าช้า หากทำใจให้ชินจะเริ่มมีความสุขสงบ ความสุขซ่อนอยู่เป็นความสุขแบบเงียบๆ แต่จะให้ไปนั่งหาความเงียบความสุขสงบในป่าช้าก็คงจะไม่ใช่ นั่งอยู่ในบ้าน ก็เงียบเหมือนเป่าสากได้จ้า